เช้านี้นะครับ หลังจากหมูที่เราอบแล้วนะครับ เราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับ พออีกวันหนึ่งนะครับ เราก็เอาออกมานะครับ วางผึ่งลมไว้นะครับ ให้มันคลายเย็นนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำลงแช่น้ำมันเลยนะครับ คว่ำหนังลงตะแกรงรองนะครับ แช่ในน้ำมันอย่างนี้นะครับ ปรับเป็นไฟอ่อนนะครับ อ่อนมากๆเลยครับ ลองปรับอุณหภูมินะครับ นี่นะครับ ประมาณไม่เกิน 100 องศานะครับ ไม่เกิน 120 นะครับ 100 นิดๆอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นการไล่ความชื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันยังมีละอองน้ำหรือว่าความชื้นในตู้เย็นอีกนิดหน่อยนะครับ เราก็นี่นะครับ แช่ในน้ำมันอุ่นๆอย่างนี้นะครับ เป็นการทอดนะครับ หรือว่าใครจะเรียกว่าตุ๋นก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเราทอดในน้ำมันอุ่นๆอย่างนี้นะครับ ประมาณ 20-30 นาทีนะครับ ระดับไฟก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คืออ่อนสุดแล้วนะครับ นี่นะครับ ความชื้นในส่วนหนังมันก็คลายออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาทอด หรือว่าราดน้ำมันก็แล้วแต่คนนะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้ไฟไม่แรงมากนะครับ ไฟอ่อนเลยละครับ ความชื้นในหนังหมูมันก็จะค่อยๆเนี่ยครับ คลายระบายออกมานะครับ สังเกตจากฟองอากาศนี้นะครับ เทคนิคนึงคือเราต้องใช้ตะแกรงรองด้วยนะครับ เพราะว่า ถึงแม้จะเป็นน้ำมันอุ่นๆอย่างนี้นะครับ หนังหมูมันจะติดกระทะได้นะครับ ในส่วนตะแกรงเราไม่ต้องห่วงนะครับ อ่อนขนาดนี้นะครับ ไม่ติดตะแกรงแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้แช่นานเกินไปนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้ทำนะครับ เลยถ่ายมาลงไว้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่กันนะครับ สวัสดีครับ